สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเครื่องรางกันเนาะ พระขันนะครับพระขันหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ใน พระขันเล่มนี้ ผมเคยทำทำการไลฟ์สดไปแล้วเนาะเมื่อวัน เมื่อวันที่สามนะครับเออวัน เมื่อวันที่สองนะครับ ไลฟ์สดไปเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ พระขันเล่มนี้มีคนอ่ามี ท่านสมาชิกเข้ามาแซวว่าเดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวจะเอาไปหั่นพริกหยวกว่างั้นนะ จริงๆแล้วเอาตามความเป็นจริงท่านจ่ายตังค์แล้วก็รับของไปแล้วท่านจะไปทำอะไรก็ได้นะ <laughs> อันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านนะสิทธิ์ของท่านแต่ แต่ ด้วย ด้วยความสมควรไม่สมควรท่านก็พิจารณาเอาเองเนาะไอ้เรื่องนี้ผมก็ถ้าเป็นของท่านแล้วผมไม่ไม่อาจก้าวล่วงก้าวก่ายได้นะ สำหรับ ก็เป็นการแซวเล่นๆนะครับผม ก็เออวันนี้เข้าไปดูในคอมเมนต์เขาบอกว่า เออถ้าข้อมูลถ้าข้อมูลไม่ ถ้าข้อมูลไม่ดีก็ไม่น่าจะเอามานำเสนอประมาณนี้นะคำพูดก็น่าจะประมาณนี้นะก็คือผมขออนุญาต เลียนแบบเซียนท่านหนึ่งนะเป็นเซียนเหรียญนะเซียนเหรียญท่านหนึ่งเป็นเซียนเหรียญอันดับแบบแนวหน้าของประเทศเลยนะเซียนเซียนเหรียญนะท่านได้พูดไว้ว่า ผมเล่นผมเล่นพระผมไม่ได้เล่นประวัตินะครับผมเล่นพระไม่ได้เล่นประวัติเซียนเหรียญท่านว่างั้นนะประวัติรู้บ้างเอ่อโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะ ประวัติรู้ไว้บ้างก็เป็นเรื่องดีนะครับประวัติ แต่ถ้าจะพูดประวัติกันโดยส่วนตัวผมจะพูดประวัติผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าของต้องแท้นะครับพระต้องแท้นะ พระต้องแท้ของต้องแท้นะต้องรับประกันได้นะครับตามมาตรฐานสากลนะสำหรับการเล่นพระนะครับโดยส่วนตัวผม เชื่อว่าการเล่นพระต้องเล่นที่องค์พระนะครับไม่ได้เล่นที่ประวัตินะครับประวัติชักแม่น้ำทั้งห้าทั้งสิบมาก็ใครก็เขาก็พูดได้นะครับพูดถึงนะครับ แต่ว่าพระต้องแท้นะครับ เซียนเหรียญเซียนเหรียญท่านนั้นท่านก็ไม่ได้เก่งประวัตินะ ถ้าถ้าจะจะไปถามประวัติหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ท่านก็ไม่ตอบได้ไม่หมดนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตเลียนแบบเซียนท่านนั้นก็แล้วกันเนาะเซียนท่านนั้นเป็นเซียนดังครับเซียนเหรียญดังอันดับ อันดับต้นๆของประเทศเลยเนาะ ครับผมมาถึงพระขัน เอ่อเล่มที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นพระขันหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะ พระขันหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงซึ่ง เจ้าของเดิมตอนที่ผมไปเช่ามาเนี่ยเจ้าของเดิมบอกว่าสร้างมาประมาณปีสองพัน ห้าร้อยสิบสองนะครับฉะนั้นพระขันลักษณะแบบนี้ของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงน่าจะสร้างมาเรื่อยๆนะ น่าจะสร้างมาเรื่อยๆไม่ใช่สร้างชุดเดียวนะครับเอ่อมีปีสองพันห้าร้อยสามสิบด้วยเนาะผมเข้าไปค้นดูในเว็บไซต์แล้วก็มีปีสองพันห้าร้อยสามสิบด้วยเนาะ ฉะนั้นพระขันหลวงพ่อตาบเนี่ยน่าจะ สร้างมาเรื่อยๆตามจำนวน วัสดุที่ท่านใช้ในการจารนะครับวัสดุที่ท่านใช้ในการจารก็คือเอ่อเป็นตะปูตอกลงศพนะครับเป็นตะปูตอกลงศพเนาะที่ใช้จานเอ่อที่ใช้จานยันนะครับเอ่อตะปูหมดความคมเมื่อไหร่ก็เอาตะปูดอกใหม่มาจานนะครับประมาณนั้นเนาะ เอ่อแล้วก็พอหมดความคมท่านก็ไม่ได้เอาทิ้งไปนะท่านก็มาหลอมเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นกระบี่นะเป็นมีดหมอน่าจะเป็นกระบี่ กระบี่เอ่ออย่างเดียวเอ่อพระขันนะครับน่าจะเป็นพระขันอย่างเดียวนะแต่มีดหมอนี่น่าจะใช้โลหะชนิดอื่นนะเพราะว่ามีดหมอเล่มใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเป็นพระขันเนี่ยพระขันส่วนใหญ่ของท่านจะเป็นเล่มเล็กๆนะ ที่ที่ผมเอ่อเปิดดูดูในเว็บไซต์ต่างๆเขาจะเป็นเล่มเล็กๆนะเล่มไม่ใหญ่นะพระขันหลวงหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงนะครับ ฉะนั้น พูดถึงประวัติท่านอีกทีหนึ่งเนาะเอาประวัติหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงนี่ท่านท่านอยู่จังหวัดสระบุรีนะไม่ใช่ราชบุรีนะผมทำคลิปออยู่ใน ไลฟ์สดบอกว่าเป็น ราชบุรีนะแต่ว่าไม่ใช่ราชบุรีนะเป็นสระบุรีนะจำจำ จำชื่อจังหวัดผิดแต่ว่าจำชื่อหลวงพ่อแล้วก็จำชื่อวัดได้นะครับผม ครับผมมาถึงเอ่อพระขันองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เอ่อ พระขันประกอบไปด้วยอยู่ด้วยกันอยู่สามสี่สี่ส่วนนะครับสี่ส่วนเนาะก็คือ ประกอบไปด้วยปอกนะครับประประประกอบไปด้วยเอ่อ ใบ ใบพระขันแล้วก็ประกอบไปด้วยด้ามนะสามแล้วก็มีปอกหุ้มนะครับปอกหุ้มปอกรัดอีกทีหนึ่งเนาะ ลักษณะที่สมควรจดจำก็คือลายมือนะครับลายมือของ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ลายมือหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงต้องเป็นลายมือของท่านนะครับ อันนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือความเก่านะครับความเก่าเนาะอย่างที่ผมบอกไปก็คือหลวงพ่อเอ่อพระขันหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเนี่ยน่าจะสร้างมาหลายยุคหลายสมัยเหมือนกันนะครับซึ่ง ผมก็เห็นด้วยนะผมก็เห็นด้วยจากแนวคิดนี้นะเพราะว่าพระขันหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเนี่ยผมเข้าไปดูแล้ว อายุไม้หลายหลายปีมากเลยเนาะมีทั้งปีสองพันห้าร้อยสามสิบ อยู่ในมือของผมนี่เป็นน่าจะเป็นยุคต้นๆสองพันห้าร้อยประมาณสองพันห้าร้อยสิบสองยุคแรกๆของท่านนะ สิ่งที่สมควรจดจำก็คือ รอยจานนะครับรอยจานเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ทุกท่านดูกันเนาะเพราะรอยจานเนี่ยอยู่อยู่ในเอ่อนั้นผมไม่แน่ใจว่าเขาเห็นชัดกันหรือเปล่าเนาะรอยจานนะ รอยจานท่านก็จะมีประมาณนี้นะ รอยจานนะไม่แน่ใจเห็นท่านเห็นชัดไหมเดี๋ยวผมจะพยายาม พยายามทำให้ให้ชัดๆเนาะ แบบนี้นะรอยรอยจานท่านเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คว่ำหรือหงายก็เอ่ออย่าเอ่อเอ่ออักขระคว่ำหรืออักขระหงายท่านท่านต้องไปดูเองเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอส่องก่อน อ๋อ อักขระหงายนะครับ อักขระหงายเนาะเดี๋ยวจัดให้เข้าที่เดี๋ยวจะงงนะครับ เนี่ยครับรอยจานท่านก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยรอยจานท่านก็จะมีประมาณนี้รอยจานก็ท่านก็เป็นแบบนี้เลยนะเหมือนเหมือนกันทั้งในผ้ายันก็มีอะไรก็มีนะครับแบบนี้เนาะ ต้องไปสืบค้นกันได้นะตามเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีมีให้เห็นนะครับรอยรอยจานของท่านเนี่ย นะ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นปะ นี่นะ มีเป็นรอยจานอยู่ทั้งสามปอกนะปอกรัดนะปอกรัดทั้งสามปอกเลยเนาะ อันนี้เป็นเป็นตัวอุเหรอ แต่แข่งนี้ก็ไม่เห็นต้องต้องแบบนี้เนาะ เนี่ย ต้องดูรอยจานให้ดีๆเนาะสำหรับเอ่อเครื่องรางประเภทนี้นะ เครื่องรางทุกอย่างนะครับถ้าเกิดมีรอยจานเนี่ยจะเป็นเรื่องดีเนาะทั้งประหลัดขิกอะไรเนี่ยเขาก็เล่นรอยจานกันนะ เขาจะเขาเขาจะดูรอยจานกันนะ เนี่ยครับจะเป็นรอยจานแบบนี้นะเขาจะดูรอยจานกันนะ ประหลัดขิกก็เล่นเล่นรอยจานนะครับถ้าองค์ไหนมีรอยจานนะ จะจะมีราคาค่างวดขึ้นมาทันทีเลยเนาะแต่ถ้าองค์ไหนที่ไม่มีรอยจานนะ ราคาก็จะ หดหายไปนะ ตามตามเอ่อถามว่าตามความนิยมของของสมาชิกหรือคนเล่นเล่นของเครื่องรางของขลังเนาะ ใบมีดก็ประกอบไปด้วยยันแบบนี้นะครับเป็นเอ่อเป็นใบมีดหล่อนะไม่ได้ปั๊มนะครับ เป็นเอ่อ เป็นเนื้อตะปูนะครับเป็นเนื้อตะปูเนาะเป็นเนื้อตะปูหลอมแล้วก็มาเทเทใส่เบ้านะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะ แล้วก็ทาด้วยสีนะสีนี่น่าจะเป็นเอ่อที่เห็นขาวๆฉาบอยู่บริเวณเอ่อ ใบพระขันเนี่ย น่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นสีทองนะครับแต่ว่าเขาเขาเวลาเขา มีอายุมานานแล้วก็จะซีดนะครับถ้าเป็นพวกสีเนาะไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนพวกทองคำเปลวนะทองคำเปลวนี้เขาจะไม่ไม่ไม่ซีดนะครับก็ยังเป็นคงเป็นลักษณะทองคำอยู่นะ แต่ถ้าเป็นสีเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ย โดนแดดโดนฝนโดนลมโดนอะไรเงี้ยก็จะ ซีดนะครับสีสีจะซีดนะครับ ลักษณะยันที่อยู่ใบพระขันจะมีความมีความตื้นก็จริงแต่ว่าความคมดูความคมตามซอกตามหลืบนะครับคมมากๆเลยเนาะ นี่นะ ครับผม ขออนุญาตย้ำนะวิธีการดูนะครับวิธีการดูเอ่อพระขัน หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ก็คือเขาจะมีกันด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนนะส่วนส่วนปอกส่วนหุ้มปอกส่วนใบใบพระขัน แล้วก็ส่วนด้ามนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สามส่วนแต่ว่าลักษณะที่สมควรจดจำก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็น รอยจานบริเวณปอกหุ้มนะครับปอกรัดเนี่ยปอกรัดของเอ่อ ใบพระขันเนี่ยเขาจะมีรอยจานท่านได้จานเอาไว้อยู่เนาะ ส่วน เอ่อตัวเนื้อไม้ทำมาปอกทำเป็นปอกทำเป็นด้ามเนี่ยเป็นไม้มะขามนะเป็นไม้มะขามเนาะเป็นเอ่อไส้ในไม้มะขามนะครับเขาจะออก ออกสีน้ำตาลไหมนะครับสีน้ำตาลไหมเขาจะไม่ไม่ดำสนิทออกเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลไหมเนาะ ประมาณนี้นะ เขาไม่ดำนะเขาจะเป็นสีน้ำตาลไหมนะ ประมาณนี้นะเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลไหมประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นไส้ในเป็นแก่นไม้มะขามนะครับ ครับผม ขออนุญาตซูมอีกทีหนึ่งสำหรับ การดูนะครับการดู รอยจานของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเนาะ ผมก็จะพยายามดูให้ดูให้เห็นนะครับ พยายามซูมให้ทุกท่านเห็นกันเนาะ นะครับ เนี่ยรอยจานนี้นะ รอยจานนี้นะเป็นลายมือหลวงพ่อตาบนะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนใบ ใบพระขันนี้ก็เขาจะมี อักขระ เลขยันอยู่อักขระยันอยู่ เป็น เป็นเอ่อตัวตัว ตัวหนาขึ้นมานะตัวนูนขึ้นมาตื้นนูนนูนโนนเออเขาเรียกอะไรนะ เป็นโนนต่ำนะครับ นูนต่ำนูนต่ำนะครับนูนต่ำ ตามภาษาที่เขาเรียกเป็นโนนต่ำนะ แบบนี้นะเขาจะมีความตื้นก็จริงเขาจะแต่ว่าเขามีความคมนะดูตามซอกตามหลืบตรงนี้นะเขามีความคมนะตรงนี้นะ ถ้าเห็นความคมลักษณะแบบนี้ไม่ไม่ว่าเป็นอาจารย์ไหนก็ ตีตีว่าแท้ได้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นคมความคมแบบนี้เนาะอันนี้ขนาดเป็นเอ่อเป็นพระขันหล่อนะไม่ได้พระขันปั๊มนะแบบเนี้ยเขายังคมได้ขนาดนี้นะ เนี่ย ตามซอกตามหลืบอะไรเงี้ย เขามีความคมนะครับ เป็นหล่อนะครับไม่ใช่ปั๊มเนาะอืมเป็นหล่อครับเป็นหล่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ปั๊มครับ ครับ ครับผมก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เอาเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง ซึ่งได้รับความนิยมพอสมควรนะเขาเล่นกัน หลักพันปลายๆอยู่เหมือนกันเนาะที่ผมพูดราคาไว้ก็คือประมาณ เจ็ดพันนะ เจ็ดพันก็ถือว่าไม่หลุดนะไม่หลุด แต่มีถ้าจะมีหลุดก็จะมีหลุดเอ่อ พระชัยวัฒน์เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับน่าจะเป็นหลุดราคาองค์นั้นนะครับแต่ว่าราคานั้นก็มีอายุความหนึ่งอาทิตย์นะครับพอถึงอาทิตย์หน้าก็เป็นราคาใหม่ <laughs> เป็นราคาใหม่แล้วเนาะ ก็คือถ้าถ้าพูดแล้วก็ต้องพูดเลยนะครับ แต่ถ้า ถ้าจะมีคนเช่าในช่วงนี้ช่วงอาทิตย์นี้ก็จะราคานั้นนะครับราคานั้นเลยเนาะแต่ถ้าเลยอาทิตย์หนึ่งก็หมดอายุความนะ <laughs> หมดอายุความอาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าผมทำทำคลิป เอ่อทำทำการไลฟ์สด ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มนะครับเอ่อถ้าท่านใดสนใจเข้าไปดูกันได้นะ การไลฟ์สดของผมเอ่อจะทำการไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เอ่อทุกวันอาทิตย์ตอน สองทุ่มโดยประมาณนะสองทุ่มโดยประมาณนะถ้าท่านใดสนใจเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะ ครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ